ก็จะมาถามความคิดเห็นกับน้องๆนะครับสำหรับ คนที่ดูภาพยนตร์เรื่องธี่หยดแล้วนะครับ ว่าน้องๆเนี่ยคือชอบภาคไหนมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับว่าน้องๆของเราเนี่ยชอบภาคไหนกันบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับน้องบอลบอลชอบธี่หยดภาคไหนมากที่สุดครับ
บอลชอบภาคสองมากที่สุดครับผม
ครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าบอลชอบความแอคชั่นความบู๊ความไล่ล่าผีความสู้กันเนี้ยครับบอลรู้สึกว่ามันมันกว่าภาคหนึ่งภาคหนึ่งแบบ ไม่ค่อยบู๊เท่าไหร่แต่ก็สนุกเหมือนกัน แต่ชอบภาคนี้เพราะมันบู๊ดีในป่าอะไรอย่างนี้
ครับ
ไม่ spoil นะครับไปดูเอาเอง
นี่ นี่ มาที่คนนี้ น้องเวฟล่ะครับ น้องเวฟชอบภาคไหนที่สุดครับ
น้องเวฟชอบภาคสองเหมือนน้องบอลเลยครับ
ครับ
เพราะว่า เวฟชอบ จอมขมังเวท เครื่องรางอาถรรพ์อะไรเงี้ยครับ ชอบมากแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราเช็ดชูที่ติดอยู่นะอันนี้ใช่เครื่องรางไหมอ่ะ
มันเป็นยันต์ครับเป็นยันต์ มันเป็นยันต์นะครับ ก็ ยันมหานะครับผม
โอเค
มาหาเงิน
ครับ
ตายแล้ว
โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเค พี่แม็กล่ะ พี่แม็กชอบภาคไหนที่สุด
สำหรับแม็กนะครับ แม็กคิดว่าแม็กชอบภาคหนึ่งครับ
ครับ
เพราะส่วนตัวแล้วแม็กเป็นคนชอบ mood and tone ที่มันมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความ real แม็กเลยรู้สึกว่าแม็กชอบภาคหนึ่งครับ love love ไปเลยครับ
อันนี้พี่แม็กหรือว่าพี่เอแคร์ครับ พูดออกมาอีกแล้ว สรุปพี่แม็กชอบภาคหนึ่งฮ่าฮ่าโอเค โอเค มาทัดเทพ
ผัดเผา
เออ
สวัสดีครับ
Which one do you like the most หนึ่งหรือสอง
ภาคหนึ่งกับภาคสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอบเป็นภาษาอังกฤษI like Resident Evil
เฮ้ย ก็อะไรอ่ะทำไมอยู่ดีๆไปชอบ Resident Evil อ่ะ
ท่านในเบิงคือส่วนตัวเป็นคนชอบหนังผีมากแต่ทั้งภาคหนึ่งและภาคสองอาจยังไม่ได้ดูเดี๋ยวขอไปเบิงก่อนเดี๋ยวมาตอบพี่กีตาร์ไมเดอร์ตอนนี้ก็ Resident Evil ไปก่อนครับผม
โอเค โอเค
เอาส่งต่อ
ครับ ส่งต่อมาที่ชอปเปอร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ชอปเปอร์ชอบภาคไหนที่สุด
จะเอาแบบยาวๆเลยแต่สั้น
เอาแบบพอดีได้ไหมขอร้องว่า
ถ้าให้ชอบเลยชอบภาคที่สองมากกว่า เพราะว่ามันหนึ่งมันครบรสมัน
นัว
ใช่
เปรี้ยวอร่อย
yes เค็มมีปลาแดกปลาร้าจีพรเนาะ
แบบมีทั้งแบบตลก มีทั้งแบบเศร้า
เศร้าฮา
อะไรอย่างเงี้ย
มีความกลัวมีความกล้ามีลุ้นมีอะไรอย่างเงี้ยคือ จะบอกว่าตอนที่เข้าไป ภาคแรกอ่ะ มันมีแต่ความกลัวความหลอนความอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยอะแต่ว่าไอ ภาคสองอ่ะ มันจะมีทุกอย่างเข้ามา
มีบ้านมีรถ มี
มีของคุณ <laughs> แล้วคือจะบอกว่ามันนั่งดูอยู่ในโรงละครนะคือเกรงแบบไม่รู้ตัวเลย คือลุ้นตาม
ตะคริวเหรอ
แต่ในขณะเดียวกันคือมันจะมีมุกตลกที่ทำให้เราผ่อนคลายบ้างอะไรเงี้ย แต่พอจบเรื่องคือมันเหมือนมันโล่งอ่ะ มันสะใจแล้วมันก็โล่งมันแบบ น้ำตามันไหล แล้วมันก็รู้สึกแบบดีใจกับเขาที่แบบเอ้ยเฮ้ยมันหลุดพ้นสักทีเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันหลุดพ้นอะไรเงี้ยใช่ ซึ่งแบบชอบภาคสองมากแต่ภาคหนึ่งก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่า
ภาคสองคือ
ด้วยความที่ภาคหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องเล่าเรื่องจริงเนาะแล้วเขาก็เลยจะมีโครงของความจริงอ่ะมาแบบมันเลยไม่สามารถที่จะแบบนอกกรอบได้มาก แต่ว่าภาคสองคือมันสามารถ
สร้างสรรค์เต็มที่เลย
ก็เลย
ใช่ไหม
พลอยไพลินจะเป็นไหม
นกอยู่ห้าพี่ตา
อ่ะสรุปชอบ
ชอบภาคสองครับ
ชอบภาคสองครับ
อ่ะแล้วพี่กีตาร์ล่ะครับ
พี่กีตาร์น่ะ ชอบภาคหนึ่ง
อ้าวทำไมทำไมทำไม
คือตั้งใจคือไปดูหนังผีก็อยากได้ดูอะไรอยากเห็นอะไรที่มันแบบน่ากลัวอยากได้mood น่ากลัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออดูทั้งสองภาคแล้วแต่จริงๆมันก็ดีทั้งสองภาคอะนะแต่ว่าถ้าถามว่าชอบอันไหนมากที่สุดก็จะชอบ
ต้องเลือกต้องเลือก
อันที่หนึ่งครับ ชอบอันที่หนึ่ง
ภาคไหนตึงกว่ากันล่ะ
ครับ ภาคไหนตึงกว่ากัน เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอคิดก่อน ถ้าตึงตึงที่สุดเหรอ
มันเหมือนกัน
หนึ่ง
เอาขอตอบในชั้นศาลครับผมเลยเจอกันเลยครับบ๊ายบาย
ตอนนี้ระหว่างหนังกับหน้าพี่เกียร์ไหนตึงกว่ากัน
ทุกคนกีตาร์จะไปตอบในชั้นศาลช็อปเปอร์เราเจอกันเลย
โอเค
เราจะตามพี่กีตาร์มาครับ
โอเคเริ่มกันเริ่มตอบกัน
หนึ่งอ๋อสอง choose one
หนึ่ง
one
หนึ่งเท่านั้น
โอเค one only โอเค
เอาน้องฟูน้องฟู
ปิด ครับผม
สำหรับส่วนตัวของผมนะครับผมชอบพี่กีตาร์ครับผมส่วนตัวชอบภาคหนึ่งครับผมชอบภาคหนึ่งเพราะว่า
เห็นไหมเหมือนกันเลย
ภาคหนึ่งอาจจะมีความน่ากลัวและมีความตื่นเต้นมากกว่าภาคสองครับผมโดยส่วนตัวก็คือ ถ้าเป็นหนังแนวหนังผีก็อยากให้เป็นแบบแนวแบบน่ากลัว
ยังไงนะตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแบบ
ตื่นขึ้นมาแล้วเต้น
เต้นหรือว่า
เดิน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 
ส่วนใครจะชอบภาคไหนนะครับผมธี่หยด เราชอบธี่หยดครับผมปิดขอบคุณครับ
อย่าพึ่งเราจะต้องปิดท้ายคลิปก่อนว่า แล้วทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าถ้าทัดเทพอ่ะ ดูทั้งสองภาคแล้ว ทัดเทพจะชอบภาคไหนมากที่สุด เดี๋ยวเรามาถ่ายกันในคลิปหน้านะครับว่าเดี๋ยวเรามาถ่ายทัดเทพกันว่ามาเฉลยกันว่าทัดเทพชอบภาคไหนทุกคนสามารถคอมเมนต์ลงไปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบภาคไหน อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันกับพวกเราได้รับรู้ด้วยนะครับ
ครับผมเจอกันพี่กีตาร์บ๊ายบาย
อยากชื่อทัดเทพอ่ะ
ทัดเทพเลย
ทัดเทา
มึงจะเถามึงจะเถามึงจะเถานะเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย